The Reina prepares on the other side.
ทำไมมันเร็วจัง
Kill her before she becomes monstrous.
เฮ้ยเน็ตผม
ฝนผมตกเนี่ยอาการน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนกัน
เฮ้ยเน็ตผม เฮล เฮล
ใช่
ไปแล้วเฮีย
โอ้โห
ไปแล้ว
เกินเกินบางทีอะโอ้โห
2,000
เอ้ย
เรียบร้อยเรด้าเลน่าหาย
เฮ้ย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 
อ้าว
ปืนหมุนเป็นวงกลมแล้ว
นี่ตีเลยวะเนี่ย <chuckles> ทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยปืนหมุนเป็นวงกลม
2,200 หายไปแล้ว
วู้ฮู้ปืน
หายที่แปลว่า
ไอ้
หายไปเลยอะ
ยังอยู่ดีครับยังอยู่ดีครับ
แบบว่า เย้
ไม่อยู่แล้ว
หมายถึงโซวาค่ะ
กูไม่อยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะว่าปิงศูนย์ไปแล้ว
เฮ้ย เนี่ย คือคนเนี้ยเขาจะเอทโชว์
เอ็น
ใช่จริงจริง
เอ็นหน้า 100โอเมน56แต่น่าจะเต็มละ
ผมยิงใครไม่โดนมาหลายวันแล้วครับปล่อยผมไปเถอะ ผมกะไม่ทำอะไรแล้ว
อุ้ยมาสองทางเลย เอาแม่งเลี้ยวซ้ายว่ะแม่งไม่ลงมา
ข้างหลังมีตัว
อ้าว โอ๊ย
อย่ายิงตูดมันสิลูก
มือก็ไม่ขึ้นพ่อมึง
สวยครับ
<chuckles>
อย่ายิงตูดมัน
อะไรครับ
โอเคครับเชื่อแล้ว
ไม่เป็นไรครับเอาไม่เอาไป
อย่าหลงไหลในตูดขนาดนั้นตูดมันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น
ตูด
อย่า ดูตูดเยอะ
ต้องยิงหัวใช่ไหมพี่
เจ็บนะเว้ยแต่แบบนี้ก็ไม่ไหวอะ
อย่าดูตูดเยอะ
ไอ้เหี้ย